มื้อนี้เนาะมาอยู่เมืองฝรั่งก็ต้องกินซุปว่าซั่นเถาะจ้ะทะเด สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับเมนูอาหารอีสานบ้านๆกับครัวคุณแม่ขาเนาะมื้อนี้นี้ลองเดากันเบิ่งว่ามื้อนี้แม่นุชสิเฮ็ดเมนูอีหยังซั่นแล้วเนาะจ้ะมาอยู่เมืองฝรั่งก็ต้องกินซุปซั่นตัวเนาะจ้า แต่มันคือซุปหมักมี่จ้าหมักมี่แม่นุชก็ต้มไว้ให้มันเปื่อยๆเนาะจ้าต้มไว้แล้วล่ะเดี๋ยวแม่นุชก็จะเอาปลากับน้ำปลาร้าเติมลงไปเนาะจ้ะหมักมี่หรือว่าขนุนอ่อนนะคะ ที่ได้มาจากร้านเอเชียมื้อนั่นเนาะมาเบิ่งวัตถุดิบของเฮาจ้ะมีอีหยังแหน่มีกระเทียม5-6กลีบหอมแดงจ้ะ3หัวแล้วก็พริก12เม็ดปลาเนื้อขาวแบบนี้เนาะจ้ะหมักมี่ที่แม่นุชได้มามื้อนั้นก็ประมาณครึ่งกิโลได้จ้ะเดี๋ยวแม่นุชจะเติมน้ำปลาร้าลงไปเนาะจ้ะนี่แล้วก็จะมีงาจ้ะซุปของอีสานทั้งอุบลถ้าซุปก็ต้องใส่งาคั่วแบบนี้จ้าก็จะมีน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาเอาไว้ปรุงตอนสุดท้ายมีต้นหอมจ้าผักชีนะคะมื้อนี้พิเศษจ้าแม่นุชนึ่งข้าวเหนียวสิกินกับซุปหมักมี่จ้าส่วนอันเมนูของสองสาวก็จะเป็นไก่ย่างแบบนี้แหละจ้าแม่นุชก็จะเอาวัตถุดิบของเฮาเอาพริกเอากระเทียมเอาหอมไปย่างพร้อมตอนกับที่ย่างไก่ให้สองสาวเนาะนี่ก็จะเป็นขนุนที่แม่นุชต้มไว้จักแป๊บนึงแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าขนุนเขาจะเปื่อยยากเนาะที่นี่แม่นุชก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปจ้ะน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาแดกบ้านเฮาเอิ้นน้ำปลาแดกแม่นุชจะใส่ลงไปก่อนสองทัพพีเนาะจ้ะสำหรับน้ำปลาร้าเนาะใส่ลงไปแล้วก็จะเอาปลาลงไปต้มจ้ะแม่นุชต้มขนุนหรือว่าต้มหมักมี่จนเปื่อยแล้วล่ะจ้ะนี่ให้น้ำใส่ปลาลงไปปลากับแม่นุชออกมาเอาจากช่องแข็งจ้ะน้ำเดือดละละข้างล่างแล้วก็ใส่ปลาลงไปแล้วก็เอาอันหมักมี่อหย่างออกมาตำเนาะจ้ะวันนี้ต้มให้ปลาสุกเพราะว่าแม่นุชต้มหมักมี่จนเปื่อยแล้วเนาะที่นี่แม่นุชก็จะคั่วงาจ้ะคั่วงาให้หอมๆแล้วก็เอาไปตำกันจ้ะนี่จ้าแม่นุชต้มปลาน้ำปลาร้าแล้วก็ขนุนจ้าถ้าให้ปลาสุกปลาเปื่อยนั่นแหละตอนนี้แม่นุชกะคั่วงาจ้ะนี่งาก็อย่าคั่วให้เขาไหม้หลายเด้อจ้ะเพราะว่าถ้าคั่วไหม้หลายก็จะขมเนาะซุปแบบทางอุบลโขงเจียมนี่ต้องใส่งาจ้ะขาดงาขาดปลาก็บ่ได้ซุปแบบอีสานต้องใส่งาคั่วแล้วก็เอาไปตำจ้ะคั่วงาให้หอมๆจ้ะแต่อย่าไหม้เดี๋ยวจะขมคั่วให้พอหอมๆแล้วก็เอาไปตำจ้ะพอตำงาแหลกแล้วก็จั่งเอาพริกย่างหอมย่างกระเทียมย่างลงไปตำที่นี่ก็เอาหมักมี่ลงไปตำ กว่าจะได้กินจ้ะ ครัวต่างแดนก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ แม่นุชว่ากินอิหยังก็ได้จ้ะ แต่ว่ามันบ่แซ่บคืออาหารอีสานบ้านเฮาดอกเนาะ ก็คือว่านั่นล่ะ ผู้ใดเกิดมาภาคใดก็จะซึมซับเอาความเป็นวัฒนธรรม ความเป็นแบบ มันลืมบ่ได้ มันขาดบ่ได้น่ะแหมจ้ะ ประมาณนี้ล่ะเนาะ แม่นุชก็กินอิหยังก็บ่แซ่บคือนี่ล่ะ ข้าวเหนียวซุปป่นแจ่วอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะ แม่นุชนึ่งข้าวเหนียวนำจ้ะมื้อนี้ แม่นุชให้เบิ่ง ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ นี่จ้ะ กินกับซุปหมากมี่ สองสาวกะไก่ย่างจ้ะ นึ่งข้าวเหนียวก็ต้องนึ่งใส่หวด ยังว่าแม่นุชมักมีความหอมของไม้ไผ่จ้ะ พองาเหลืองแบบนี้แล้วแม่นุชก็จะใส่ครกจ้ะ แล้วก็จะเอาไปตำ งาเหลืองๆ หอมๆ อาหารอีสานแบบบ้านแม่นุชนี่คืออาหารอีสานขนานแท้เลยเด้อจ้ะ สูตรแบบโขงเจียมบ้านๆ เดี๋ยวสิว่ามาอยู่เมืองนอกก็บ่กินอาหารบ้านเขาเจ้าเนาะ ก็สิว่ายามสามีอยู่ก็กินอยู่จ้ะ แต่ว่ามันก็บ่แซ่บคือกินอาหารบ้านเฮาเนาะ มันก็อยู่ที่การปรับตัวของแต่ละคนคือว่านั่นล่ะจ้ะ นี่แม่นุชก็จะเอาไปตำจ้ะ นี่จ้า แม่นุชก็ตำงามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกหอมกระเทียมที่เอาเข้าไปย่างเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ย่างกับเตาถ่านเนาะจ้ะ แม่นุชก็จะเอามาลงครกจ้า ก็จะเอาไปตำ ถ้าบ้านเฮาก็เอาไปย่าง เอาไปหมกอิหยังก็ว่าไปจ้ะ แม่นุชก็ต้มเอาปลาออกมาก่อน เพราะว่าถ้าต้มไปจนหมากมี่เปื่อย เดี๋ยวปลาก็จะเละเนาะ แม่นุชก็หั่นต้นหอมผักชีไว้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็ลงมาตำพริกกระเทียมหอมลงไป งาต้องแยกตำอีกอัน เพราะว่ามันตำละเอียดยากเนาะ แล้วค่อยเอาหอมย่าง พริกย่าง กระเทียมย่างลงไปตำเนาะจ้ะ จ้า แม่นุชตำนี่ หอมกระเทียมงาร่วมกันเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ แม่นุชจะเอาหมากมี่ลงไปตำจ้า ที่นี่หมากมี่ที่ต้มไว้เนาะจ้ะ นี่ ควันหลายนิดนึง ต้มฮ้อนๆ เอาหมากมี่ต้มลงไปตำ แล้วปลาจั่งตำทีหลังจ้ะ ต้องทยอยเอาไปตำทีละหน่อยทีละหน่อย เดี๋ยวมันจะตำบ่แหลกเนาะ หมากมี่ต้ม กว่าจะได้กินยังว่าจ้ะ ซุปหมากมี่ ข้าวเหนียวนึ่ง เอาไปตำทีละหน่อยทีละหน่อยจ้ะ ตำเทื่อเดียวมันจะบ่แหลกเนาะ แม่นุชก็จะเอาลงมาตำ ตำอยู่พื้นจ้ะ มันจั่งมัน เสียงไมค์อาจจะดังกึ่งกึ่งกึ่งนิดนึงเด้อจ้ะ แม่นุชเอามาตำ ตำบ่ค่อยแหลกปานใดจ้ะ เพราะว่าหมากมี่กะค่อนๆ ไปทางแก่เนาะ แม่นุชตำเรียบร้อยแล้ว แม่นุชก็จะใส่ปลาลงไปจ้ะ นี่ ใส่เนื้อปลาที่ต้มลงไป แล้วเดี๋ยวเอาไปปรุงข้างบนจ้ะ ตำให้เข้ากัน ซุปหน่อไม้ ซุปหยังแนวอื่นทางอุบล ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็จะเฮ็ดคือกัน ก็จะใส่งา คือกันกับซุปหมากมี่ ครกก็น้อย นึ่งข้าวเหนียว ซุปหมากมี่ ตำให้เข้ากันจ้ะ อุยุอะยะนิดนึง หมากมี่ตำบ่ค่อยแหลก หมากมี่ค่อนๆ ไปทางแก่ แต่ว่าแม่นุชหยำเบิ่งแล้วโอเคอยู่ กินได้อยู่จ้ะ ก็ตำให้เข้ากันจ้ะ เดี๋ยวค่อยไปตักอันน้ำปลาร้า ตักอันนี้ใส่เนาะ จ้า ทีนี้แม่นุชก็ตำทุกอย่างเข้ากันเบิดแล้วเนาะ แม่นุชก็จะเอานี่ล่ะจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำที่เฮาต้มไปนะจ้ะ ใส่ลงมา ใส่ให้พอคลุกคลิกจ้ะ อาจสิเบิ่งบ่เป็นตาแซ่บ แต่แม่นุชคอนเฟิร์มว่าแซ่บ เฮ็ดอาหารอิหยังก็สู้อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้ดอกจ้ะ เฮ็ดยามใดบ่พลาดดอก แซ่บ ใส่ไปเบิดเลยจ้า น้ำเนิ่ม แล้วก็ยั่วให้เข้ากัน กินกันให้เบื่อไปข้างหนึ่งไปเลยจ้ะ เฮ็ดเทื่อหนึ่งแล้วก็กินแบบ กินให้คุ้ม เฮ็ดเทื่อเดียวกินได้เป็นแบบอาทิตย์ เพราะว่าแม่นุชก็กินคนเดียวเนาะ เด็กน้อยก็บ่กินนำดอกจ้ะ สามีก็ไปทำงาน ก็เฮ็ดอาหารแบบบ้านเฮา มันก็จะออกคลุกคลิกแบบนี้ จะออกมันๆ งาประมาณนี้จ้ะ นี่ ตำบ่ได้เด้อจ้ะ ถ้าตำนี่จะกระเด็น จะฟง แถวบ้านเอิ้นฟงเนาะ กระเด็น เดี๋ยวมาชิมเบิ่ง ซุปหมากมี่ ถ้าบ่นัวค่อยเติมน้ำปลา แม่นุชใส่น้ำปลาไปนิดนึง บ่นิดละ ทัพพีหนึ่ง เพิ่มความนัวจ้ะ ยั่วให้เข้ากัน แซ่บ แซ่บมาก แซ่บเวอร์เลยล่ะจ้ะ ซุปหมากมี่ อาจจะเบิ่งอุยุอะยะนิดนึงเด้อจ้ะ แต่ว่าก็ประมาณนี้ล่ะเนาะ เบื้องหน้าเบื้องหลัง แม่นุชก็จะใส่ต้นหอมที่หั่นไว้จ้า ตำให้ยั่วเข้ากันเลย นี่ เฮ็ดแล้วก็ซื้อมาแล้วก็กินเทื่อนึงก็กินกันให้เบื่อไปเลยจ้ะ หมากมี่อ่อนบ่แม่นถูกๆ แพงแพงกิโลละ 610 บาทแม่ มื้อนั้นที่แม่นุชเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะจ๊ะ แม่นุชก็ฝากกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อจ้า <laughs> นี่ ใส่ลงไป แม่นุชก็จะตักบางส่วนใส่ถ้วย แล้วก็ตักบางส่วนใส่กล่อง แล้วก็กินกับผักต้ม กินกับข้าวเหนียวจ้ะ มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียว โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ นี่แม่นุชยั่วให้เข้ากัน แซ่บแซ่บ แม่นุชคอนเฟิร์ม แม่นุชเฮ็ดอาหารอีสานนี่ต้องแบบฉบับบ้านเฮา ออริจินอลเลยจ้ะ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งนี่ รสชาติแบบ รสชาติบ้านข่อยเลยล่ะ ตักใส่ถ้วยจ้า นี่ ใส่น้ำพอคลุกคลิกจ้ะ เรียบร้อยแล้ว กินกับข้าวเหนียว ส่วนอันนี้แม่นุชก็จะตักใส่กล่อง ใส่ตู้เย็นไว้ กินได้หลายๆมื้อจ้ะ กินให้คุ้ม กินให้หาย กินให้คุ้ม กินให้หายอยาก ดนๆกินเทื่อนึงจ้ะ ของบ้านเฮากินดูๆบ่ได้จ้ะ มันแพง แพงปานใดก็อยากเนาะ แม่นุชก็ได้ มาอยู่เมืองนอกกะ มาอยู่เมืองนอกกะถิ่มความเป็นตัวตน ความเป็นอีสานบ้านเฮาบ่ได้เนาะจ้ะ ก็คือว่าเวลาแฟนไปบ้านแม่นุช แม่นุชก็บ่บังคับเขา บ่บังคับเพิ่นเด้จ้ะ เพราะว่าก็เข้าใจเนาะ ธรรมชาติของคนเฮาเติบใหญ่มาแบบใดก็จะมักกินอาหารแบบที่เจ้าของคุ้นเคยนั่นล่ะจ้ะ ครัวอาจจะเคลอะๆนิดนึง แม่นุชก็จะโรยต้นหอมที่เหลือลงไปจ้ะ แค่นี้ น่ากินบ่บัดนี้ ซุปหมากมี่ นี่ก็จะไปกินกับข้าวเหนียวจ้ะ แม่นุชก็จะแบ่งออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ จ้า ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ซุปหมากมี่ของแม่นุชจ้า ซุปหมากมี่สูตรบ้านๆ อีสานบ้านเฮาจ้า สูตรโขงเจียมอุบลเนาะ ใส่งาคั่วใส่ปลา ถ้าเป็นซุปทางบ้านแม่นุชก็จะเฮ็ดประมาณนี้ ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปอย่างอื่นก็จะเฮ็ดคล้ายๆ กับซุปหมากมี่แบบนี้แหละจ้ะ ใส่งาคั่ว ใส่ปลา ใส่พริกหอมกระเทียม เอาไปอบ เอาไปย่าง เอาไปปิ้งแบบนี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเมนูมื้อนี้เนาะ ซุปหมากมี่นึ่งข้าวเหนียวจ้า สำหรับมื้อนี้แม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันนะคะ สำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลเนาะ แวะเข้ามาแนะนำติชมจ้า ก่อนจากไปทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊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 งให้แม่นุชเด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ล่ำลากันไปพร้อมกับซุปหมากมี่แซ่บๆ แบบนี้ล่ะจ้า บายค่ะ บาย